สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางวัน ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ การดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดภาวะโลกร้อน เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิต วันนี้เจ้าจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้ทุ่งค่ายค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย เป็นสวนพฤกษศาสตร์ประจำภาคที่จัดตั้งขึ้น เพื่ออนุรักษ์ พันไม้ท้องถิ่นเมืองใต้ไว้ให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ ตั้งอยู่ที่บริเวณป่าสงวนแห่งชาติทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว มีเนื้อที่ประมาณ สองพันหกร้อย ไร่ มีพันไม้มากกว่า สี่ร้อย ชนิด และเมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบตลอดชีวิต หนึ่งในห้าแห่งของภาคใต้ นอกจากนี้ยังมีการปลูกไม้วงต่างๆตามสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมไว้ให้ประชาชนได้เรียนรู้ มีการจัดทำป้ายชื่อ ชนิด และวงของไม้ต่างๆ ไม้พันธุ์หายาก เช่น ปาล์มเจ้าเมืองตรัง ปาล์มหลังขาว ปาล์มลาหู กระเพาะสี่สิบ ซึ่งไม้เหล่านี้ล้วนเป็นไม้เฉพาะถิ่นที่หายาก และบางชนิด พบได้ที่เดียวที่ภาคใต้นอกจากนี้ยังมีสะพานศึกษาธรรมชาติบนยอดไม้ หรือที่เรียกว่าสะพานเรือนยอดไม้ เพื่อศึกษาสังคมพันไม้ และพันธุ์พืชชนิดต่างๆ เรือนยอดไม้มีความยาว สองร้อยสี่สิบห้า เมตร มีความสูงอยู่ที่ระหว่าง สิบถึงสิบสอง เมตร เชื่อมต่อระหว่างหอคอยเป็นระยะระยะ เจ็ด หอ จากชั้นต่ำไปชั้นสูง หากขึ้นไปอยู่บนเรือนยอดไม้จะมองเห็นป่าไม้ในอีกมุมหนึ่งได้อย่างชัดเจน และเมื่อลงจากสะพานยอดไม้ก็ยังมีเส้นทางเดินไปศึกษาป่าพรุที่สามารถให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจได้ไม่น้อยบนความแปลกใหม่ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ทำให้ในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวแวะเข้าไปเดินชมอย่างไม่ขาดสาย
รู้สึกดีและมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ที่ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ อย่าลืมที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อน และเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ให้กับโลกของเราค่ะ พบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ